ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม พับจี ไส้กรอกนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นดูสัก 2-3 ตาแล้วนะครับ ก็ เกมนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเกมไหนที่มาแรงนักแคสเกมก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ ผมก็ เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่จะไม่พลาดเกมนี้นะครับ เพราะว่าช่องดังๆเอาไปเล่นเยอะมากแต่ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้คิวหรือเปล่านะครับ หมวกอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เล่นเป็นอยู่นะเนี่ย ใช้ท่าเป็นละ ผู้สาวเหรอเนี่ย เพิ่งเรียนใหม่เหมือนกันกับผมเลยนะเนี่ย โอ้โห ใครมาเต้นอยู่นี่3คนวะ โอ้โห ลูกซองมีสโคปอะ เกาะอะไรเนี่ยเกาะ2อุ๊ยเจอคน แตกเข้าหัว ลูกซองยัด เรียบร้อยนิดเดียวนิ่มๆโอ้โหโปรเลย ตอนนี้ก็ได้1คิวแล้วนะครับท่านผู้ชม
Okay.
เฮ้ย อะไรเป็นแสงสีม่วงๆอ่ะเฮ้ยคน ลูกซอง เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย นี่นิดเดียว ร่วงไหนวะ เรียบร้อยนิ่มๆ อยู่แล้วนะ ก็วิ่งไม่ไปไม่มาอยู่แต่ที่เดิม เราไปเมืองอื่นกันบ้างดีกว่า อุ้ยคนยิง ไหนวะ อุ้ยจะตายเว้ย นิดเดียวร่วงเฮ้ยยังไม่ร่วงนี่หว่านี่เจอลูกซองยังไง ฮ่าฮ่าเฮ้ย2คิว ยูฮู ยิงทีเดียวได้2คิวเลยเว้ยมันมาด้วยกันเว้ย เอาเรื่อง อะไรเนี่ย อุ้ยเจอลูกซอง นิดเดียวครับทุกคน เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย สวย ไม่ค่อยมีของเลย เฮ้ยขับรถง่ายนะทุกคนอุ้ยคน เฮ้ย เรียบร้อยแตกเลยครับ เฮ้ยคน ไหนวะโอ้ย ตายผมตายเฮ้ย จะตายแล้วยิงมัน ใส่ลูกอยู่ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย เดียวร่วงยังไง ตัวผมจะเริ่มเล็กลงแล้วนะทุกคน ไหนวะ เฮ้ยปืนมาดิ ที่ตรงนี้คืออะไรวะ สามารถกินได้ โอ้โห ระเบิดไฟ เฮ้ยเกือบตายเฮ้ยวงบีบนี่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจะตายว่ะ วงบีบโคตรแรงอะ ตึกเหรอ โอ้เกือบตายเกือบตาย นี่มาดิ เอามาสิครับแพ้ เป็นผมนิ่มจะทิ่มผมเหรอ นี่ไงระเบิด2ลูกเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไงคน ขอดัดหน่อย ทันหรือเปล่าโอเค เอาไอ้บ้า เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเพื่อน เฮ้ยเพื่อนก็ใจร้ายเกิน ตัวโคตรใหญ่อะแม่ง ไม่เห็นต้องยิงให้ได้ก่อนเพื่อนอีก โอ้โหแล้วเพื่อนแอบนี่ไง ไว้ ได้ใช่ไหมโอเคได้อยู่เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยใส่แม็ก โอ้โหเพื่อนแบบยิงไปอีกแล้วอ่ะโอ้อะไรวะ เซ็งเลย ไอ้เพื่อนขี้รัดคิวเอ้ย ขอสักตัวเดียวไม่ได้ แต่ตัวสุดท้ายแล้วแม่งเอาไปอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอย่ารัดอย่ารัด เฮ้ยอะไรวะ แม่งนี่ โคตรเบื่อมันเลย ตัวไหนก็รัด ไม่ไหวเลย ก็นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกคลิปหน้านะครับ
Okay.